รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ อยู่กับโน้ตกับพี่ภูมิค่ะ
ในค่ำคืนนี้ก็มีคำถามน่าสนใจมากนะครับพี่โน้ตครับคุณผู้ชมครับผมตั้งคำถามนี้ครับผมว่าถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเอามุกเนี่ยนะครับมาฝังเข้าไปในนกเขาของเขา
ค่ะ
มันโอเคหรือไม่โอเคเดี๋ยววันนี้เคลียร์ให้กันแล้วกันเนาะ
จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะคะ
ครับ
อีกคำถามหนึ่งค่ะ มาจากคุณผู้ชายนะคะ บอกมาว่าเวลามีกิจกรรมรักกับแฟนเนี่ยรู้สึกว่าอสุจิตัวเองน้อยลง มันมีวิธีอะไรไหมคะคุณหมอที่จะช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิได้
อ้าวเดี๋ยววันนี้เคลียร์ให้สำหรับหนุ่มๆทางบ้านนะครับแป๊บเดียวชูรักชูรสครับ
ค่ะ
รักคืออะไร
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
ช่วงรักเลือกได้
รักเลือกได้สัปดาห์นี้ มาฟังคำถามรักจากน้องๆวัยทีนกันต่อ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณภูมิบริหารธุรกิจ ความแซ่บความเข้มข้นของคำถามแม่ รับประกันว่ามีดีกรีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน จะเด็ดจะโดนแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ
ผ่าไฟแดงจะเป็นโรคอะไรไหมคะ
ผ่าไฟแดงรถก็ชนกันสิลูก อ่ะสรุปว่าผ่าไฟแดงก็คือผู้ชายเขาลุยตอนผู้หญิงมีประจำเดือนใช่ไหมครับตอนช่วงมีประจำเดือนผู้หญิงจะติดโรคติดเชื้อง่ายเพราะว่าเลือดที่ออกมาในช่องคลอดจะเป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียและเชื้อโรค ขณะเดียวกันตอนที่ผู้หญิงมีประจำเดือนปากมดลูกข้างในช่องคลอดมันจะเปิด เพราะฉะนั้นถ้าติดเชื้อมันจะเข้าไปข้างในมดลูกมันจะอักเสบรังไข่มันจะอักเสบมันจะมีลูกไม่ได้ในอนาคตนึกออกไหมครับแต่ถ้าเกิดจะต้องมีจริงๆถ้าจะต้องมีจริงๆผู้ชายต้องสวมถุงยางอนามัยอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการผู้หญิงต้องอาบน้ำอาบท่าให้สะอาดก่อนแล้วก็ผู้ชายก็ต้องอาบด้วยแบบนั้นก็พอมีกันได้ก็ก้มๆแก้มๆไปแต่เตือนไว้ก่อนนะมันเหม็นนะตอนนั้นนะตัวเองนะ
น้ำกามสามารถกินได้ไหมและรสชาติเป็นยังไงคะ
อ๋อ น้ำกามคือน้ำอสุจิเอาว่าไงแล้วกันนะ น้ำอสุจิกินได้ไหมลูก ทำไมจะกินไม่ได้ก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งเหมือนกันนะในน้ำอสุจิมีอะไรในน้ำอสุจิมีโปรตีน โปรตีน โปรตีนนะในน้ำอสุจิมีเกลือแร่มีแร่สังกะสี ในน้ำอสุจิมีน้ำตาลฟรุกโตส เพราะนั้นกินดีไหม ถ้าเกิดคุณถามกินดีไม่มีอะไรจะกินกันเลยไงวะ ฮะของอื่นมันน่ากินกว่าตั้งเยอะ มันออกมาเยอะไหมออกมากระจึงหนึ่ง แต่ข้อเสียมันก็คือมันเหม็นไหมลูก เหม็นไหมมันเหม็นคาวไหมยิ่งไอ้บางคนดันไปกินอะไรเข้าไปนะกินไอ้พวกของหมักของดองกลิ่นออกมาโชว์เลย นะก็พูดง่ายคือถ้าจะกินก็กินของสะอาดหน่อยนะถ้าผู้ชายติดโรคเข้าไปปากก็ติดโรคตามไปด้วยนะจ๊ะ นะเพราะฉะนั้นสรุปว่าอย่าไปกินเลยดูหนังมากไปหน่อยแล้วลูก มีของกินอีกเยอะแยะ
ทำยังไง อวัยวะแห่งความเป็นชายของผมถึงจะใหญ่ขึ้นได้
อ๋อ สรุปว่าอยากให้ใหญ่เดี๋ยวบอกให้อันดับแรก อวัยวะเพศจะใหญ่ได้ฮอร์โมนเพศชายต้องดี ผมจะถามคำถามอันที่หนึ่งเช้าวันนี้ น้องชายคนไหนอวัยวะเพศชายตื่นขึ้นมายกมือสิครับไอ้พวกที่ไม่ยกขอให้เหี่ยว เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น้องชายออกเอ็กเซอร์ไซส์เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าเช้ามันจะขี้เกียจไม่ออกเลยมันจะใหญ่ไหมลูก ไม่ใหญ่เข้าใจนะก็ถ้ากลางคืนนอนหลับสนิทดีออกกำลังกายมาดีก่อนการสร้างฮอร์โมนจะดีไหม ผู้ชายทุกคนที่น้องชายแข็งตอนเช้าแสดงว่าฮอร์โมนเพศชายดีเป็นเทพเจ้าแห่งการเจริญพันธุ์อวัยวะจะใหญ่ตามตัวโอเค
อยากถามว่ามีวิธี move on ที่เร็วที่สุดไหมคะ
อะไรนะ
วิธี move on ที่เร็วที่สุดอะค่ะ
หมายความว่าเลิกจากคนเก่าแล้วจะไปต่อได้ยังไงนะ
ใช่ค่ะ
ง่ายไหมลูก
ยากค่ะ
ง่ายมากเลยแค่ก้าวไปก็ไปได้แล้ว มันมีอะไรไม่ได้
ทำใจ ทำใจอะค่ะ
ทำใจเอานั่งลง ไหนพวกเธอมีกระดาษไหมฮะอะไรไหน มีกระดาษไหมขอยืมกระดาษหน่อย วางนี่นะพวกเธออย่ามองฉันนะ แล้วเธอต้องจำเอาทั้งห้องเลยนะฉันจะบอกตัวเลขสักชุดหนึ่งนะชุดละ4ตัวให้เธอช่วยกันจำนะ7913จำได้ไหม7913 1214 2318 9595ฮะ1182ไอ้เบอร์แรกเบอร์อะไร อะไรเบอร์แรกเอาชัดๆ7913เบอร์ที่2เบอร์ที่2จำไม่ได้แล้วเห็นไหมเบอร์สุดท้ายล่ะ เบอร์สุดท้ายอะไร เบอร์ โอเคเบอร์9595มันไม่ใช่เบอร์สุดท้ายแต่มันเป็นเบอร์ที่จำง่ายใช่ไหม ตกลงที่เธอจำได้กันหมดก็คือเบอร์แรก กับเบอร์ที่จำง่ายใช่ไหม นั่นก็นิสัยมนุษย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรเวลามีแฟนเวลามีอะไรต่างๆเธอก็หวงไอ้ที่เธอเคยจำได้ เข้าใจไหมงั้นเธอก็จำต่อไปเพราะผมการันตีได้ว่าหลังจากจำไปสักพักเธอก็เบื่อเองแหละไปจำคนใหม่อยู่แล้วเข้าใจไหม อีกวันนี้ไม่อยากจะ move on แล้วไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วสักพักพอเจออีกคนเล่นตามเขาไปเลยทันทีเลย นะก็สรุปเวลาใช้ได้ไม่ต้องเป็นเรื่องนึกมันเดี๋ยวก็เลิกเองอะ
ทำไมผู้หญิงถึงเข้าใจยาก
ไอ้ตรงนั้นเขาผู้หญิงเขาบอกว่าไอ้ผู้ชายมันไม่จำเลยอะ ทำไมผู้หญิงเอาใจยากเอาใจยากยังไง
แบบโมโหง่ายอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยไม่จริงผมต้องเถียงเพราะว่ามีภรรยาตอนนี้1คน เรื่องของเรื่องก็คือตอนลูกสาวอายุเท่านี้ ตั้งกฎในบ้านว่า ยังไม่ถึง20ใช่ป่ะ2คนยังไม่ถึง20นะพ่อขาบ้านเรามีกฎ2ข้อ บ้านเธอมีป่ะ เธอไปตั้งให้พ่อเลย กฎข้อที่1แม่ถูกเสมอจะเถียงเด็ดขาดเพื่อความสงบสุขร่มเย็นในครอบครัว ใช่ไหมกฎข้อที่2ถ้าพ่อคิดจะเถียงให้ไปดูกฎข้อที่1ตอนลูกสาวอายุ20บ้านเรามีกฎข้อที่3แล้วพ่อกฎข้อที่3ว่าไงลูก กฎข้อที่3เป็นพ่อที่ดีอย่าได้เถียงลูกสาวนะคะ ผมก็เลยถามลูกสาวว่าเธอว่าโลกนี้ยุติธรรมป่ะ ยุติธรรมป่ะ ยุติธรรมไหมยุติธรรมบ้าอะไรฉันด่าแม่กับหาลูกกับตันยูเมียก็เถียงไม่ได้ลูกสาวก็เถียงไม่ได้เดี๋ยวหลานสาวคงเถียงไม่ได้ต่อ สรุปน้อง ไอ้ผู้ชายคนไหนที่หัดเถียงผู้หญิงเนี่ยนะโง่บัดซบ เพราะฉะนั้นแค่เวลาผู้หญิงเขาพูดอะไรแค่พยักหน้าให้ถูกจังหวะครับครับใช่ครับถูกต้องครับดีครับก็สรุปตะกี้คำถามก็คือเอาใจเธอต้องเอาใจตามที่เขาอยากทำไม่เอาใจตามแบบที่เธออยากทำ จบ เพราะว่าอะไรรู้ไหมผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเวลาผู้หญิงบอกว่าไม่แปลว่าอะไรอาจจะ เวลาผู้หญิงบอกอาจจะแปลว่าโอเค ไม่มีผู้หญิงคนไหนบอกโอเคสักคน แล้วผู้ชายเหมือนกันเวลาผู้ชายมันบอกว่าโอเคแปลว่าอาจจะ ผู้ชายคนไหนบอกว่าอาจจะแปลว่าไม่มีผู้ชายคนไหนพูดว่าไม่ อ่ะเข้าใจแล้วนะจะได้มีความสุขกันแล้วต่อ
เป็นหนองในทำไงดีครับ
ไอ้ที่ถามเนี่ยเพื่อนฝากถามหรือเป็นเองเลย มันเป็นยังไงมั่ง ไม่มันเป็นยังไงบ้างนี่ถามประสบการณ์เพื่อนจะได้รู้หนองในมันก็เพื่อนถามมา แล้วเราเป็นเพื่อนเขาใช่ไหมโอเคนั่งลงเถอะไอ้หนองในเนี่ยถามกันเยอะจะตอบพวกเธอว่าทำไม
ใช่ครับ
มียุคหนึ่งหนองในหายไปเลยรู้เปล่าประเทศไทยเริ่มกลับมาใหม่ ไอ้ช่วงที่ยุคหนองในหายไปเพราะอะไรไหมยุคนั้นกลัวติดเอดส์กัน เพราะตอนนั้นเอดส์มันรุนแรงทุกคนกลัวมากไม่ว่ามีอะไรจะใส่ถุงยางหมดเลยสักพักก็เริ่มมารู้ว่าถ้าติดเชื้อ HIV หรือโรคเอดส์เนี่ยมันก็พอรักษาได้ไม่ตายหลังจากนั้นก็เลยไม่ค่อยกลัวกันเลิกใส่ถุงยางหนองในมันมาแต่อยากจะบอกผู้ชายไว้นะจ๊ะ เวลาติดหนองในเชื้อหนองในเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งเวลาเข้าไปมันจะไปทำลายท่อน้ำอสุจิและลูกอัณฑะติดไปติดมาอีกหน่อยเป็นหมันมีลูกไม่ได้ นะนั่นเรื่องแรกเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มมีหนองรีบไปหาคุณหมอแต่ข้อเสียมันก็คือหนองในมันมี2ชนิด เขาเรียกหนองในแท้กับหนองในเทียมไอเทียมนี่ไม่ได้ว่าเป็นนะมันเชื้อคนละตัวแต่มันรุนแรง มันรุนแรงน้อยกว่าในระยะแรก เพราะฉะนั้นผู้ชายถ้าติดมาหรือผู้หญิงติดมาก็จะไม่มีอาการก็จะส่งไปส่งมาได้ไหม ได้ไหมครับ นี่ข้อเสียอยู่ตรงนี้สมมติเรามีแฟนอยู่เราก็มีกันไปมีกันมาไอ้คนที่มีแฟนอีกคนมันจะไปบอกไหมว่าเคยมีแฟนเก่าอยู่ ไม่บอกถึงผู้หญิงมีก็ไม่บอก เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นคนที่3ใช่ไหมแล้วกลายเป็นพอรักษาคนนี้เสร็จไอ้คนนี้มาติดต่อเขาเรียกว่าปิงปองเข้าใจไหมเตะกันไปเตะกันมาเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะต้องบอกหมอให้หมดนะหมอไม่ฟ้องแฟนนะ ไม่งั้นตามไปรักษาไม่หมดมันจะติดต่อกันไปติดต่อกันมาเข้าใจนะจ๊ะ โอเคนะหนองในเป็นแบบนั้นโดยเฉพาะหนองในเทียมถ้าเกิดติดมาแล้วผู้หญิงอันตรายกว่าเพราะมันจะทำให้ท่อนำไข่อุดตันอุดตันแล้วก็ท้องไม่ได้ น่ากลัวเนาะโอเค
คืออะไร รักคืออะไร
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้ ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้นะคะ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศคุณผู้ชายกันค่ะ กับศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะเพศชายนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
คุณ
หมอ
ครับสวัสดีครับ
หมอสวัสดีครับ คำถามแรกของเราเลยดีกว่านะครับผม
ค่ะ
คุณหมอครับผมอยากจะทราบว่าต้องทานอาหารประเภทไหนล่ะครับถึงจะทำให้เรามีอสุจิเยอะๆครับ
อืม
เพราะทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าเวลามีอะไรกับแฟนอสุจิมันน้อยเหลือเกินไม่รู้สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับแบบนี้จะมีลูกยากไหม ผมขอคำแนะนำหน่อยครับ มันมีไหมครับคุณหมออาหารที่ทำให้มันกระตุ้นน้ำของเราเนี่ยครับ
อืม ครับ ไม่มีฮะ
เอาเหรอ
ไม่มีอาหารที่กินแล้วน้ำอสุจิเยอะ นะฮะแต่ถ้าคุณไม่ได้หลั่งนานๆน้ำอสุจิมันจะเยอะขึ้น
มันต้องเยอะไหม แสดงว่าอาจจะเป็นคนที่หลังบ่อย
เป็นไปได้
ครับ
นะ ถ้าเราหลั่งครั้งแรก เว้นอีก1 ชั่วโมงหลั่งอีกทีหนึ่งจะเห็นว่าน้ำมันน้อยลงชัดเจนเลย
ครับ แน่นอน
นะฮะ
อันนี้คือกี่วันครับกว่ามันจะเต็มเรียกว่าเต็มแท้งฮะ
กี่วันตอบไม่ได้แต่ผมโดยความเชื่อส่วนตัวนะฮะผมจะมีความรู้สึกเลยว่า
ครับ
ถ้าคนไข้ที่ไม่ได้หลั่งน้ำอสุจินานๆเนี่ยมันจะมีอาการหงุดหงิดงุ่นง่าน
ครับ ครับ
อืม
มีความต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์
อืม
หรือเวลาหลับอาจจะฝันเปียกออกมา
ค่ะ
นะแต่ไม่มีใครบอกได้เวลาชัดเจน
บางท่านเนี่ยเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองบ่อย
ค่ะ
อาจจะช่วยเหลือตัวเองวันละ2 ครั้งมันก็
อ่า
สักพักมันก็กระสุนหมดอะพี่โน้ตถูกไหมก็จะ
อืม
ครับ
4-5 ครั้งนี่ก็คือยิงปืนลมแล้ว
ใช่
ทีนี้
แต่อาหารไม่มี
อาหารไม่มีผลเลยค่ะเมื่อหอยนางรมกล้วยไข่
คือ
บำรุงไหมบำรุงไหม
อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มีใครรู้จริง
ครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าเราไปดูอาหารที่โฆษณา อาหารเสริมนะ
ค่ะ
ครับ
สามารถบำรุงคุณภาพของตัวอสุจิเพิ่มคุณภาพน้ำอสุจิเพิ่มจำนวนตัวอสุจิ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ในทางคลินิกเลย
เอาเลยไม่มีเลย
แต่ว่าทุกสูตรถ้าเราไปดูจะผสมสังกะสีหรือซิงค์เอาไว้
อืม
นะฮะเนื่อง
อืมซิงค์ก็อยู่ในอาหารประจำวัน
จากน้ำอสุจิเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีซิงค์ผสมอยู่เยอะ
อ๋อ
กว่าน้ำที่อื่นผิด
ก็เลยเป็นความเชื่อ
ค่ะ
สังเกตเพราะนั้นมันเป็นความเชื่อเพราะนั้นอาหารหรือยาที่ โฆษณาว่าบำรุงน้ำอสุจิจะผสมซิงค์ไว้เป็นหลัก ครับ
สิ่งนี้ไม่ใช่อ่างล้างหน้านะครับผม
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
บางคนเข้าใจผิด
ครับ
แร่
คุณหมอบอก
สังกะสีแร่ธาตุสังกะสีครับ
ธาตุที่คือสังกะสีนะคะ
นั่นเป็นแร่ธาตุนะครับบางคนบอกสังกะสีปุ๊บปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านตัวเอง
ค่ะ
ครับ
<laughs> เริ่มแทะหลังคา
มันจะช่วยไหมเนี่ย
สิ่งที่เคลมนี้เป็นแค่ความเชื่อล้วนๆแต่ว่าไม่ได้มีการวิจัยจริงเพราะฉะนั้นก็เวลาซื้อพวกอาหารเสริมหรือฟังอะไรก็ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
อีกหนึ่งคำถามในวันนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะบอกว่ากลัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเลยต้องช่วยตัวเองค่ะคุณหมอ
อืม อ้าว
สวัสดีครับอยากถามว่าผู้ชายเนี่ยควรช่วยตัวเองอาทิตย์ละกี่ครั้งครับรู้มาว่าถ้าไม่เอาออกน่าจะหมายถึงน้ำอสุจินะคะจะทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากจริงไหมครับและมะเร็งต่อมลูกหมากเกิดจากอะไรอาการเป็นยังไงรักษาหายไหมครับ
ครับ ถามว่าควรจะช่วยตัวเองวันละกี่ครั้งอาทิตย์ละกี่ครั้งเดือนละกี่ครั้งไม่มีมาตรฐาน
ครับ อืม
ไม่เคยมีที่ไหนในโลกกำหนดมาตรฐานไว้
อืม
นะฮะว่าผู้ชายควรจะช่วยตัวเอง วันละกี่ครั้งเดือนละกี่ครั้ง
ครับ
ไม่มีครับนะฮะการ ช่วยตัวเองมันก็เหมือนกับ การออกกำลังกายเบาๆอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งคุณจะทำวันละ3 ครั้ง5 ครั้ง
อืม
อาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งอันนี้ก็เรื่องของคุณละนะฮะแต่ว่าทำบ่อยๆเพลียไหมเพลียทำที่มันเหมาะสม
ครับ
กับงานของคุณอายุของคุณวัยของคุณ
ครับ
ค่ะ
นะแล้ว ไม่กระทบกับงานของคุณหรือการเรียนของคุณเท่านั้นแหละใช้ได้
ค่ะ
แล้วมันมีผลต่อเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากบ้างไหมคุณหมอมี
ไม่มีรายงานเลยว่าเกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากเพราะ
ไม่เกี่ยว
ค่ะ
มะเร็งต่อมลูกหมากเราเองก็ยังไม่ทราบว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเกิดจากอะไร
อืม
เกิดจากสาเหตุอะไรแต่เราพบว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเรา ตัดฮอร์โมนเพศชายไม่ให้ไปเลี้ยงต่อมลูกหมาก
ครับ
มะเร็งต่อมลูกหมากฝ่อลง
อื
อ๋อ
มอืม
ฟังดูวัยรุ่นน่าจะเป็นมะเร็งมากกว่า
เออเพราะว่ายิ่ง
ค่ะ
เพราะวัยรุ่นฮอร์โมนสูงกว่า
ใช่ยิ่งช่วยตัวเองยิ่งกระตุ้นฮอร์โมนก็อาจจะยิ่งมีโอกาส
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
แต่จริงๆพบในชายสูงอายุ
เสี่ยงมากขึ้นด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
มากกว่าทำไมอะคะ
ซึ่งพอเราไปเช็คฮอร์โมนฮอร์โมนน้อยกว่าวัยรุ่นเยอะเลย
ฮอร์โมนน้อยลง อืม
โอ้
เพราะจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ไม่ได้ช่วยอะไรกันใช่ครับ
เพราะเราไม่รู้ไงครับ
ก็เลยยังไม่รู้
เพราะเราไม่รู้
อืม
ค่ะ
รู้แต่ว่าฮอร์โมนจำเป็นต้องไปเลี้ยงตัวต่อมลูกหมากแต่คนสูงอายุที่พบมะเร็งมากขึ้น ฮอร์โมนต่ำลง
อ๋อ
ทีนี้พบในชายไทยอายุเท่าไหร่ขึ้นไปเยอะคะ
ปกติแล้วส่วนใหญ่เราจะพบหลัง50ขึ้นไป
หลัง 50
อืม
50 ต้นๆก็ยังพบน้อยนะแต่ว่าต่ำกว่า50เนี่ย40-50
ค่ะ
ปีเนี่ยผมว่าในประเทศนับรายได้เลยมีน้อยมาก
โอ้ น้อยมาก
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเราก็แนะนำให้เช็คว่าหลัง50
ครับ
ปีเริ่มเช็คมะเร็งต่อมลูกหมากประจำปี
อืม
ค่ะ
ยกเว้นมีประวัติครอบครัว
ครับ
พ่อเป็น โอกาสจะเป็นลูกก็จะเป็น3 เท่าเลย
โอ้
ก็ให้เช็คที่45
อืม
ปี
3 เท่าเลย
แต่ในคนผิวขาว
อ๋อ
ครับ
กับคนผิวดำพบมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่าเรา
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเขาจะเริ่มเช็คที่45 แล้วมีประวัติครอบครัวเริ่มเช็คที่
อืม โอ้
ค่ะ
40
ครับอยากจะช่วยตัวเองช่วยไปไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับ
อืม
ไม่สัมพันธ์กับมะเร็งต่อมลูกหมากเลย
ผมแล้วก็ ใช่
ค่ะ
แล้วก็ช่วยตัวเองเอาให้มีความสุขครับแต่ว่าอย่าให้มันไปกระทบกับชีวิตประจำวันของเรา
แล้วก็อย่าให้ประเจิดประเจ้อ
ใช่
ใช่ไหม ไม่ใช่บนรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ทำกันอยู่แล้วคุณหมอ
ครับ
ก็ปิดประตูทำร้ายตัวเองไปนะคะในห้องส่วนตัวนะคะ
ครับ
บีบคอไก่ไปในห้องน้ำส่วนตัว
<chuckles> คำถามสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายแล้วคุณหมออันนี้น่าสนใจมากอันนี้น่า
ครับ
ค่ะ
สนใจมากเพราะว่า มาจากเป็นดาราแสดงหนังโป๊เลยนะคุณหมอ
โอ้
เขียนว่าอย่างนี้ครับคุณหมอครับอยากสอบถามผ่านรายการชูรักชูรสเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะเพศชายนะครับ
อืม
ตอนนี้ผมอายุ 42 ปี ฝังมุกมาตั้งแต่อายุ 25 ปีนะครับฝังทีละ 2-3 เม็ดครับ จนตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 25 เม็ดครับคุณหมอ
แสดงว่าใหญ่มากนะ
ครับผมว่าเนื้อที่มุกน่าจะเยอะกว่า
25 เมตรจะเอาที่ไหนมาฝัง <laughs> ครับ
เนื้อที่จุจู่ใช่ผมเต็มแม็กเลย
<laughs> เต็มหมดแล้วครับ <laughs> ครับ
เต็มอัตรา วันข้างหน้าจะมีผลข้างเคียงและเป็นอันตรายไหมครับใช้งานมานานแล้วตอนนี้รู้สึกเจ็บๆบางเม็ดเนี่ยมันเริ่มแบบชนกันจนมันเจ็บเนื้อครับ
อืม อืม อืม
ครับ
คือว่าอย่างเงี้ยคุณหมอ ผมเป็นนักแสดงเกี่ยวกับหนังโป๊ จำเป็นต้องมีไว้เพื่อใช้ในการแสดงเพื่อดึงดูดกลุ่มคนดูเพื่อสร้างความแตกต่างจากหนังโป๊ทั่วไป
โอ
ครับ
คือเหมือนกับ้ว่ามันเป็น
โอ้โห
เหมือนกับเป็นอาวุธที่แบบ
เป็นอาชีพ
อืม
ครับมุกเนี่ยจากประสบการณ์ที่เจอมานะฮะ คนไข้ส่วนใหญ่ที่มาขอให้เอาออกเนี่ย
ครับ
จะฝังประมาณ 1-3 เม็ด
ครับ
ไม่เคยเจอใครฝังมา 25 เม็ดนะครับ
ยิ่งกว่าร้านจูลี่อีกนะครับเนี่ย
ค่ะ เยอะมาก
ครับ
ครับแล้วก็
เยอะจริง
1-3 เม็ดเนี่ยมักจะฝังอยู่รอบๆตรงคอ
ครับ
นะถ้าเกิดว่าในลายนี้ใส่มา 25 เม็ดเนี่ยตรงคอมันใส่ได้เต็มที่ก็ 5 เม็ด
อืม
แสดงว่ามันต้องมี 5 เม็ด 5 แถวเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ คราวนี้เอาออกถามว่าเอาออกหรือว่าไงนะ
ก็บอกว่ามันจะมีผลกระทบกับตัวเขาบ้างไหม
คือตอนนี้มันเริ่มชนกันแล้วเจ็บ
จากประสบการณ์ผมยังไม่เคยเจอใครที่กระตุ้นให้เกิดมะเร็ง นะฮะอาการติดเชื้อเนี่ยถ้าติดเชื้อก็มักจะติดเชื้อตั้งแต่ตอนใส่ใหม่ๆแล้วมันก็หลุดไปเอง
ครับ
ครับ
งั้นก็คือเรื่องของสุขภาพเนี่ยโอเคอยู่ทีนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของว่ามันระคายเคืองคุณไหมแล้วก็มัน
ครับ ก็เลิกเล่นหนังก็มาเอาออก ฉีดยา
อ๋อ
เอาออกเอาง่ายไหมคุณหมอ
ชาง่ายนิดเดียวครับ ง่ายครับง่ายมากเลยเอาออกเนี่ย
ไม่
ถึงแม้จะ20กว่าเม็ดก็เอาออกได้ไม่
เอาออกง่ายฉีดยาชาได้ครับ
อื
ก็
ม
โอเคอันนี้ก็เคลียร์กันไปนะครับ
ค่ะ
คืออย่างน้อยมันยังดีกว่าไปฉีดน้ำมัน
อ๋อดีกว่าเพราะว่าเอาออกได้หมด
แล้วมันจะมีแบบการสร้างพังผืดเกาะตัวอะไรเงี้ยมั้งไหมครับหรือว่ามันก็จะ
ปกติมันจะมีพังผืดเกาะล้อมรอบ
อืม
ออกก็ต้องผ่าตัดออกนะครับ
ใช่ครับพอผ่ากรีดเข้าไปพอเข้าถึงชั้นพังผืดปั๊บมันจะปิ้นหลุดออกมาได้ทั้งลูก
อ๋อหลุดมา
โอ
เอาออกได้หมดไม่เหมือ้นการฉีดพวกพาราฟินหรือว่าลิควิดซิลิโคนนะ
เองเลย ครับ
อืม
โอเค
หรือน้ำมันมะกอกผมเคยเจออยู่คู่หนึ่งนะ
ค่ะ
หลังแต่งงานมาภรรยาไม่ยอมให้สอดใส่เลย
อ๋อ
จนกว่าจะมาเอาออก
อืม
ก็เลยต้องยอมมาเอาออก
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งจะไปใส่เพื่อจะคิดว่ามันจะเจ๋งกว่านะฮะทำให้ฝ่ายหญิงมีความสุขมากกว่าคุณคิดไปเอง
อืม ค่ะ
นะฮะผู้หญิงอาจจะรังเกียจด้วยซ้ำไป
ตกใจอ่ะ
นะฮะ ครับ
มีคำถามจากครับอ๋อครับ
สองยังมีอีก
ค่ะ
จากประสบการณ์ของผมเนี่ย
ที่ฝังมุก
เกินกว่าครึ่งหนึ่งของคนที่ใส่มาเนี่ยไปฝังขณะที่ติดคุกอยู่
ครับ
โอ
อืม้
เพราะฉะนั้น ก็จะทำให้อาจจะเสียภาพพจน์
อืม
ถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงเห็นว่าคุณไปใส่ตัวนี้มานะไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยครับ
อืม
ค่ะ
ครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับท่านนี้แต่ว่าสำหรับเด็กน้องเด็กๆที่ดูอยู่ไม่ต้องใส่
อืม
ดีที่สุดครับ
ครับ
ใช่
ธรรมชาติพ่อแม่ให้อะไรมาอันนั้นแหละครับผมเรียกว่า
ดีสุดแล้วนะคะ
คาถาวิเศษของคุณ
ค่ะ
มีไหมครับครบแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะครบทุกคำถามแล้วค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับกูรูรับประจำรายการของเราเช่นเคยเลยได้ทั้งความรู้แล้วก็รอยยิ้มนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจคุณหมอขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆนะคะจาก Hamburger Studio รองเท้า Box B Official ค่ะ
ก่อนจากลากันในคืนนี้นะครับก็ขอฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผม
ค่ะ
ชูรักชูรสแล้วก็ฝากยูทูบเบอร์คนใหม่ด้วย
โนตูน Official โอ้โหเราใช้พื้นที่สื่อได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ <laughs> ไม่ใช่
ก็
เข้าไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เรื่องราวดีๆก็มีอยู่ในชูรักชูรสด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้ภูมิโน้ตขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ได้กับรายการชูรักชูรสพฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืนนะครับผมทางช่อง3กด33
คืนนี้นอนหลับฝันดีสวัสดีค่ะ
รักคืออะไร